ผลิตภัณฑ์ทำจากงานจักสานของหายากเหมือนนะจะครบวงจรเลยนะครับ เดี๋ยวต้องต้องแวะซะหน่อย แวะซะหน่อยครับมาเจอ ก็ไปดูบ้านนอกดาวมา อันนี้จะเป็นแนะนำร้านนานาจักสานนะครับ คือร้านของของเยอะมากครับจะเป็นสินค้าโอท็อปไหมหรือยังไงครับ ถ้าใครกำลังมองหาแหล่งร้านที่ขายเฉพาะอย่างเลยนะครับเป็นเครื่องจักสานต่างๆเนี่ยลองมาเดินดูที่ร้านนี้ดูนะครับ ดูภายนอกร้านก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีสินค้า ของใหม่ของมือหนึ่งเลยนะครับ เฉพาะทางเฉพาะแนวเลยนะครับเป็นของตกแต่งบ้านครับอ่ามาดูกันเลยครับ เปิดทุกวันไหมครับเดี๋ยวต้องไปถามข้างในดูแล้วกันนะครับ ดูข้อมูลในเว็บมาแล้วก็เดินเข้ามาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนมันมีกี่โซนบ้างเนี่ยอ่า
มีเอ่อทำความสะอาดค่ะ ไม้กวาดยกมัด
ใช
อ๋อ
่
คือต้องบอกว่าเป็นที่แรกและใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดในพัทยาค่ะรับรอง <laughs> ใช่จะเป็นของนำเข้ามีจาก
<laughs> เราต้องคุยก่อนนะ อ๋อ
เวียดนามอินโดค่ะ แล้วก็จากทั่วไทยเลย
อ๋อ
โซนนี้นะคะจะเป็นโคมไฟค่ะค่ะจะมีหลายแบบหลายราคาหลายไซส์เลยค่ะค่ะ
อ่า อ๋อ มีหลอดไฟไหมหรือหามาใส่เอง
ไม่มีค่ะ จะขายเป็นโคมอย่างเดียว
อ๋อ อันนี้ก็โคมไฟเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มาโอ้สวยงามครับอันนี้ เดี๋ยวคัด
ค่ะทางด้านขวามือตรงกลางของเรานะคะจะเป็นแจกันค่ะมีหลายแบบหลายราคาเหมือนกันค่ะมีแต่สวย
อืม อืม คือมันไม่ได้เน้นงานจักสานอย่างเดียว
ๆใช่ค่ะ
มัน อุปกรณ์วางสบู่หรือเปล่าอันนี้คืออะไร
แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่ว่า
อืม
ลูกค้าจะอยากไปใช้สะดวกแบบไหน
อืม
ตัวอย่างโคมไฟ
อืม
การใช้งานทุกคนอาจจะมองภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงร้านเราก็มีโชว์ด้วยนะคะไปตกแต่งไปทำเป็นโคมไฟได้หมดเลยค่ะ
อืม อืม เออไม่ไม่ใช่อุปกรณ์ประมงน้ำจืดนะอันนี้เป็นโคมไฟ
ตะกร้าก็มีนะคะตะกร้า
อ่า ตะกร้าหวายครับ อ่าแล้วก็
แจกันทางร้านเรามีให้เลือกเยอะมาก
นี่เยอะจริงครับนี่ไงครับ
ใช
งานเย็บมื่อ
เป็นงานเย็บใช้ฝีมือคนเลยค่ะ
จริงนะแบบ
มินิมอลค่ะ
มันมีหลายดีไซน์นี่เนี่ย
น่ารักค่ะ
ถ้ามีผู้สูงอายุที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาซื้อไปฝากหรือ
มาซื้อเลย
นี่เลยครับเป็นไม้เท้าสำหรับผู้สูงอายุ
ต่อมานะคะเรามาดูโซนกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ ก่อนไปดูโซนกระเป๋าเรามีช้อน
อ่า ศูนย์รวมช้อนส้อม นี่ให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันมาดูของจริงที่นี่ตะเกียบก็มี
มีไม้เกาหลังทำจากไม้ก็มีนะคะ
เป็นขายส่งด้วยไหมหรือขายปลีกขายส่งยังไงไหม
เอออันนี้หนูไม่แน่ใจ
อืมถ้าถ้าซื้อในปริมาณที่เยอะก็ลองลองถามดู
เยอะใช่ค่ะ มีส่วนลด
อ๋อก็พอดีเราอันนี้น้องมีตังคือมามาในบางช่วงเวลานะฝ่ายขายจะอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน
<laughs>
ก็เดี๋ยวข้อมูลอื่นๆมาสอบถามเองเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
มามีตังจะพาไปดูโซนไหนอีกครับ
มีกระเป๋าค่ะค่ะ
โอ้สุดยอดครับ
น่ารัก
แล้วไอ้กลมๆมันมีแบบซิปไหม
อันนี้มีค่ะแบบ
อ่า
แบบที่ไม่มีก็มีค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะนี่นะคะก็ถือเราเรามีผ้าข้างในให้นะคะกระเป๋าอันนี้นะคะเอาไว้ถือน่ารักเก๋มากนี่
อ๋อ อ่าเป็นยังไง อืม
นี่สำหรับใครที่ของเยอะของเยอะนะคะนี่
เอาไปให้ไปฝากผู้สูงอายุนิดนึง น้องมีตังลองลองเลือกดิอันไหนที่แบบว่าเออผู้สูงอายุเอาไปใช้อะไรประมาณนี้
อืม
วัยวัยเกษียณหกสิบอ่ะผู้สูงอายุหกสิบปี
อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้
ให้คุณแม่ที่บ้านอะไรประมาณนี้
นี่ข้างใน มีซิปหนึ่ง
อ่า
มีมีให้เลือกเยอะมากนี่นะคะทางร้านเราไม่ได้มีแค่ช้อนธรรมดานะคะเรามีนี่
สอง
ทัพพี แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เรามีแผ่น
มี
แผ่นเอาไว้ตกแต่งผนังได้เลยนะคะทั้ง
เหมือนเหมือนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้เราสามารถไป
อ๋อ
adapt ได้เลยค่ะว่าเราจะไปทำเป็นยังไงมีกระจก
ได้หมดเลย
โรงแรมเขาเอาไปติดกันอะไรประมาณนั้น
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีถาดค่ะ
อืมถาด
เป็นถาด เอาไว้ใส่ของอะไรประมาณนั้นค่ะนี่ เป็นถาด สวยๆมีให้เลือกหลายลายหลายแบบค่ะจะเป็น วงกลมสี่เหลี่ยมอันเล็กอย่างนี้ ค่ะเสื่อของเราจะมีหลายแบบอันนี้เป็นเสื่อกกค่ะเสื่อผักตบ ก็จะมีเก้าอี้แบบเป็นเก้าอี้หวายเก้าอี้ไม้เป็นโต๊ะ
ทรงดีทรงกลมเลย
คล้ายๆก้นหอยค่ะ
อืมนั่งสบายนะมันกว้างเนาะเป็นก้นหอยใช่ไหมอันนี้คือเป็นอะไรหวายเหมือนกันพักแขนด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือโซนเก้าอี้
อันนี้มีแค่ย่อมย่อมใช่
บางส่วนบางส่วนเนาะบางส่วนถ้าอยากดูเยอะกว่านี้ก็มาดูที่ร้านนะครับ
มีเยอะกว่านี้ค่ะ มีกระติบนี่จิ๋วๆน่ารัก
โอ้โหอันนี้เห็นบ่อยตามร้านอาหารที่เป็น
ใช่
บางทีเราสั่งอาหารไม่เน้นข้าวเหนียวมากไงเอามากินประกอบก็กระติบละสิบบาท สำหรับอาหารนะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่นะคะกระเป๋ามีแค่นั้นไม่พอเรามีตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
นี
โอ้แล้วข้างบนนี่ลายสวยด้วย
่ เรามาดูโซนฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ใครกำลังมองหา ของทำความสะอาดบ้านมาได้เลยค่ะ
ขายส่งด้วยครับ
ใช่
มาถ้าใครมองหาร้านแบบว่ามาแล้วมีของแน่นอนมาแล้วครบแล้วจบมาที่
มาที่นี่เลยที่นี่ที่เดียว
นานา อืมมามา ที่อื่นมีหรือเปล่ามาดูเนาะตังมีตังเนาะ
มี แต่แต่มาที่นี่ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามีให้ได้ทุกอย่างเลย
<laughs> เครื่องจักสานก็คืออาจจะไม่ทุกอย่างแต่ก็มีเยอะแน่นอนแน่นอน
ใช่
ส่วนขวามือเราคืออะไรครับน้องมีตัง
อันนี้คือโตกค่ะ
อ๋อมาดูตรงนี้นะ
นี่โตกมีหลายไซส์หลายขนาดหลายนิ้วค่ะ
อืมอืม นี่ก็ไปวางเหมือนเราไปนั่งเป็นขันโตกเนาะแบบไปนั่งนั่งกับพื้นทานข้าว
ใช่ค่ะ ใช่
เออว่า
มีเยอะมากตะกร้า
นับสินค้าไม่ถูกกันเลยครับมันเยอะมากมีอะไรที่ทำจากกะลาไหม
กะลา
นี่ไงกะลาอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรกะลาตัวนี้
มี หนูไม่แน่ใจ
นวดเท้านวดฝ่าเท้าหรืออะไร
น่าจะใช่ค่ะ
อืม อ่าไม่เป็นไรฝ่ายขายเบรกทานข้าวอยู่ครับตอนนี้ก็น้อยมีตังพามาชมร้านก่อนนะครับ
<laughs> มาแทนก่อนสักแป๊บค่ะ
มาแทนก่อนเป็นเฉพาะกิจ อ๋อมีมีหมอนพิงด้วย
ใช
อ่านี่หมอนสามเหลี่ยม
่ มีครกใหญ่ๆเบิ่มๆก็มีค่ะ
เป็นเสมือนแหล่งรวมงานโอท็อปแบบว่าครกใหญ่ๆ คือใช้งานได้จริงไปตำจริงๆใช่ไหม
ใช่ ได้ค่ะได้
อืม นี่เปข้างบน บอกราคาได้ไหมเปเท่าไหร่ไม่รู้อีกมีตังบอกว่า
ร้อยกว่าบาทค่ะร้อยก็มีแปดสิบก็มีค่ะ
เออประมาณร้อยกว่าบาท พิกัดแจ้งพิกัดนิดนึงถ้าแบบอยากจะมาดูด้วยตัวเองอยู่ที่ไหนของ
อ่าเส้นเอ่อกระทิงลายสามหกค่ะ เส้นสามหก อยู่ตรงข้ามเอ่อปั๊มเชลฝั่งหนองเกตน้อย
อ๋อ
ตรงข้ามหนองเกตน้อย
อ่า
อยู่ปากทางขาเข้าเลียบทางรถไฟค่ะ มาไม่ยาก
search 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 ชื่อร้านขึ้นใน map Google ไหมครับ
ใช่ Google Map มาค่ะนานาจักสานพัทยาค่ะ
งั้นง่ายมาก อ่ามีอ๋อ
ร้านหยุดทุกวันพุธนะคะ
อ่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงแคชเชียร์แล้วกันพอดีลูกลูกค้าซาซาเมื่อกี้ก็ต้องรอจังหวะนิดนึงคิดตังค์มั่งอะไรบ้างครับก็ต้องรอเวลาให้น้องว่าง
เปิดทุกวันค่ะ ยกเว้นวันพุธเปิด แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ Shopee Lazada หรือว่าสั่งออนไลน์ได้เลยค่ะ
โอ้โห
จะส่ง บ๊ายบาย